โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนขนาดเล็ก ให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนขนาดเล็ก หมายถึงโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนน้อยกว่า 120 คนลงมา ซึ่งมีมากกว่า 15,000 โรงทั่วประเทศไทย ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กในภาคอีสานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ จากการที่ผมเดินทางไปประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับคณะครูผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา ของโรงเรียนขนาดเล็กในภาคอีสานเป็นจำนวนมากทำให้ผมทราบว่าปัญหาต่างๆ ในโรงเรียนขนาดเล็กนั้นมีมากมาย นับตั้งแต่คุณภาพผู้เรียนตกต่ำสืบเนื่องมาจากครูไม่ครบชั้น และขาดแคลนงบประมาณ
ครูไม่ครบชั้นค่ะ
โรคตอนนี้ก็คือเรื่องการขาดแคลนบุคลากรทางการศึกษาค่ะสอนคุณครูไม่ครบชั้นค่ะ
ก็คือคุณครูไม่ครบชั้นเรียนค่ะ
โรงเรียนเรายังขาด อินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วสูงที่
ป.1 กับป.2 ก็เรียนด้วยกันป.3 กับป.4 เรียนด้วยกันป.5 ป.6 ก็เรียนด้วยกันครับ
ครับปัญหาก็คือเบื้องต้นคือเรื่องงบประมาณ
เป็นโรงเรียนขนาดเล็กงบประมาณไม่เพียงพอ เฉพาะค่าน้ำค่าไฟก็
มีบุคลากรมีงบมีอะไรที่มันเพียงพอ
อยากได้บุคลากรเพิ่มค่ะ
ภาครัฐก็ไม่สามารถสนับสนุนทำให้ครูครบชั้นได้
ราชการไม่มีต้นทุนเพียงพอในการที่จะ กระจายครูให้ครบกับทุกห้องเรียนได้ด้วยข้อจำกัดที่นักเรียนลดลง
ผลกระทบตามมาก็คือ ผู้ปกครองขาดความเชื่อมั่นต่อสถานศึกษา จึงส่งลูกหลานเข้าไปเรียนในเมือง นักเรียนที่เหลืออยู่ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน และอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย
ครอบครัวก็แตกแยกค่ะ อาศัยอยู่กับตากับยายค่ะ
ผมอยู่กับยายสองคนครับ
นี่คือสภาพปัญหาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันของโรงเรียนขนาดเล็กทั่วประเทศไทย จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น ชมรมโรงเรียนขนาดเล็กจังหวัดอุบลราชธานี จึงส่งข้อมูลไปยังไลออนอธิวัฒน์จันทุมีและคณะ และท่านก็ได้เล็งเห็นความจำเป็นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนขนาดเล็ก ท่านจึงจะสนับสนุนงบประมาณในรายการดังต่อไปนี้ 1. ระบบน้ำที่ใช้โซลาร์เซลล์ 2. อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 3. งบประมาณสำหรับพัฒนาครูและผู้บริหาร ด้านการจัดการเรียนรู้ที่ยึดชีวิตผู้เรียนแต่ละคนเป็นสำคัญ 4. พันไม้สำหรับสร้างสวนป่าในโรงเรียน 5. ส่งเสริมบุคลากรครูนักเรียน ให้ก้าวทันเทคโนโลยีและสารสนเทศ ความคาดหวังกับโรงเรียนที่เข้าโครงการ
ในยุคอนาคตก็คือคนที่เก่ง ในเรื่องทักษะชีว ใบปริญญาอาจจะไม่ใช่ความหมายของความสำเร็จ แต่ทักษะการทำงานที่ฝีมืออาจจะเป็นเรื่องหลักเรื่องใหญ่
นะคนที่เรียนเก่งๆจบออกไปอาจจะไปประกอบอาชีพไม่สู้คนปลูกผักเก่งก็ได้
สุดท้ายเนี่ย ผมคิดว่าโรงเรียนห้องเรียนสำคัญที่สุดครับ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงและขับเคลื่อนให้ไปสู่ความสำเร็จ
ความคาดหวังที่ 1 โรงเรียนต้องปรับเปลี่ยนบทบาทของตนเอง จากที่เคยเป็นสถานที่บอกความรู้สู่การนำไปสอบ รับเกียรติบัตรรับปริญญาออกหางานทำสู่การเป็นสถาบันที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างความรู้ สู่การสร้างงานสร้างอาชีพได้ด้วยตนเอง โดยความร่วมมือของบ้านวัดโรงเรียน มาร่วมมือกันสร้างสรรค์โรงเรียนให้เป็นครัวของหมู่บ้าน สร้างความมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืนให้แก่ชุมชน ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ผลิต แปรรูปและจำหน่าย สู่การพึ่งพิงตัวเองได้ มีอาหารกลางวันที่อุดมสมบูรณ์
แล้วก็ไข่
ความคาดหวังที่ 2 ครูต้องปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน จะต้องเป็นครูที่สามารถปรับวิธีเรียนของผู้เรียน และปรับเปลี่ยนวิธีการสอนของตนเอง จากการยึดเนื้อหาตามหลักสูตรเป็นสำคัญ สู่การยึดชีวิตผู้เรียนแต่ละคนเป็นสำคัญ นอกจากนั้นจะต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวก และเป็นโค้ชให้แก่ชีวิตผู้เรียนเป็นรายคน ความคาดหวังที่ 3 ความคาดหวังด้านคุณภาพผู้เรียน เป้าหมายด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนจะต้องเป็นคนดีมีวินัยภูมิใจในตนเอง ภูมิใจในถิ่นฐานและประเทศชาติ มีความสามารถในการคิด อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดคำนวณพื้นฐานได้ และมีทักษะที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันและอนาคต โดยช่วงชั้นที่ 1 จะมีจุดเน้นอยู่ที่อ่านคล่องเขียนคล่อง และคิดคำนวณพื้นฐานได้ ส่วนจุดเน้นในช่วงชั้นที่ 2 นักเรียนต้องเรียนรู้ด้วยตนเองเป็น มีความสามารถโดดเด่น เป็นแฟนพันธุ์แท้ตามแนวทางที่ตนเองถนัดและสนใจ สามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้ด้วยตนเอง
เด็กๆหลากหลายเหมือนดังไม้หลากพัน จะสอนให้ได้ดีนั้น ต้องมีความเข้าใจ บางคนเก่งเลข บางคนเก่งภาษาไทย เหมือนดังต้นไม้ ต้องการแดดน้ำที่ต่างกัน
วิริยะฐานะ อาจารย์สามส่งต่อความงดงามกับเด็กจริงหรือไม่ ครูที่ดีต้องสอนเด็กให้ก้าวไกล นั่นคือหัวใจการศึกษาไทยพัฒนา เด็กๆหลากหลาย
ขอขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้น เพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย